นี่คือเรียลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับ กรมการข้าว และโตโยต้า เสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 2 ครับ ในวันนี้นะครับทางทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกระนังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจแปลงนาของพวกเขาครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นอย่างไร อย่ารอช้าไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
เมื่อลงทะเบียนสมาชิกใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางพี่ช่วงสมอ่อน ประธานศูนย์ข่าวชุมชนบ้านกันนังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
นะครับได้บรรยายให้กับพี่น้องสมาชิกทุกท่าน
ครับ
ก็ไม่รอช้า ที่จะให้สมาชิกใหม่เข้ารับฟังการอบรมทันที
ประมาณ3 ไร่ นะครับ เพราะว่าหลาย ๆท่านก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่านะครับ
แล้ววันนี้นักวิชาการจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์จะมาพบปะพูดคุยอะไรกับสมาชิกใหม่บ้าง
แล้วก็สมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนนะครับที่เพิ่งสมัครเป็นสมาชิกใหม่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ในส่วนของพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สัดส่วนพื้นที่เนี่ยนะครับประมาณ50%นะครับที่ส่งผลผลิตนะฮะหรือว่าเมล็ดพันธุ์ดีขายให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์
หลังจากที่สมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนบ้านกันนังได้ทำการหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวไปแล้วตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการติดตามสถานการณ์การจัดทำแปลง
นะครับ ในส่วนของบ้านกระนังนะครับ ก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่ นะครับทางศูนย์คัดเลือกให้จัดทำแปลงกับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหลักๆเลยนะครับที่เราจะมา
เพื่อติดตามดูว่าแปลงนาของเกษตรกรที่ทำการหยอดด้วยเครื่องหยอด 5 แถวนั้นต้นข้าวของพวกเขา
พบปะกับพี่น้องเกษตรกรผู้จัดทำแปลงบ้านกระนังนะครับก็คือนะครับการติดตามสถานการณ์การจัดทำแปลงนะครับทราบว่าช่วงนี้น่าจะหว่านกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
จะเจริญเติบโตดีหรือไม่อย่างไร แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะนี้จะมีอะไรบ้าง
นะครับ มีสมาชิกที่ นะครับใช้เครื่องหยอดด้วยนะครับ เครื่องหยอดไม่ใช่เครื่องโรยใช่ไหมครับ ของเราเครื่องหยอดใช่ไหมฮะมีประมาณกี่รายครับขอมือหน่อยครับ นะฮะ เห็นเจ้าหน้าที่อ่านมาว่าสมาชิกที่หยอดเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้ใช่ไหมฮะ นะครับหลักๆแล้วนะครับการใช้เครื่องหยอดนะครับก็จะมีพื้นที่นะครับให้วัชพืชมันขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ และเป็นไงบ้างครับบ้านเรานะครับมีวัชพืชรบกวนไหมครับ นะครับแล้วเรามีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับในส่วนของ ระหว่างแถวและก็ระหว่างกอ นะครับในเบื้องต้นเนาะเราใช้มือถอนกันก่อนเนาะนะครับป้องกันและกำจัดนะครับในส่วนของการใช้สารเคมีเนี่ยนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับไม่อยากแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับ
ปัญหาของวัชพืชที่เกิดในแปลงนาไม่แนะนำให้ใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชแต่เกษตรกรควรถอนด้วยแรงงานคนก่อนในเบื้องต้น
ถ้าไม่มีน้ำก็ถอนได้แต่ถอนไม่หมด แต่ถ้ามีน้ำมันก็มันพ้นน้ำมาหมดแล้วเนาะมันก็ถอนได้เลยถ้าไม่มีน้ำมันก็เป็นอย่างนี้เลยเยอะยิ่งออกขึ้นมาเยอะ
ในกรณีที่เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวหยอดไม่ลงต้นข้าวที่งอกจะไม่สม่ำเสมอเต็มพื้นที่
การหยอดนะครับเห็นว่าเครื่องหยอดบางทีนะครับ เจ้าหน้าที่เราลืมใส่เมล็ดพันธุ์หมายถึงว่าลืมเติมเมล็ดพันธุ์ไปด้วยนะครับมีใครประสบปัญหานี้ไหมครับ
ทางเจ้าหน้าที่แนะนำให้แก้ปัญหาด้วยการนำเมล็ดพันธุ์ที่เหลือจากการหยอดมาทำการตกกล้า
ข้าวไม่ลงนะครับเนื่องจากมันหมดกระปุกแล้ว สำหรับสมาชิกที่หว่านนะครับทำนาหว่านมีใครประสบปัญหาเรื่องหว่านแล้วไม่งอกไหมครับมีฝนทับนะครับ
แต่วิธีที่เกษตรกรนิยมคือการถอนต้นข้าวจากแปลงนาเดียวกัน
ดินแห้งนะครับ ตอนที่ทางศูนย์จ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เนี่ยนะครับเราให้สมาชิกในกันเมล็ดพันธุ์ไว้ส่วนหนึ่งนะครับไว้เพื่อที่จะตกกล้านะครับเพื่อที่ทำอะไรครับ
มาปักดำเพื่อซ่อมแซมแปลงนา
ซ่อมนะครับไม่ทราบว่าได้ทำตรงนี้ไว้ไหมครับ ตกกล้าไว้อยู่เนาะ นะครับมีใครเสียหายไหมครับขอมือเลย
แต่ห้ามเอามาจากแปลงนาอื่นเด็ดขาดเพราะจะเจอข่าวพันปนมาจากแหล่งอื่น
นะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่นะครับศูนย์ศึกษาภูมิชาติเนี่ยนะครับน้องเขาจะจดบันทึกข้อมูลไว้ นะครับมีไหมครับ แล้วเอาเมล็ดพันธุ์ที่ไหนมาปลูกต่อครับ มาปลูกซ่อมใหม่ เหลือใช่ไหมครับเหลือจากการใช้เครื่องหยอด นะครับเห็นไหมครับการใช้เครื่องหยอดเนี่ยนะครับทำให้สมาชิกเราประหยัดเมล็ดพันธุ์มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะลุงสุรพันธ์นะครับทราบว่าใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ8 กิโลกรัมต่อไร่ใช่ไหมครับ เมล็ดพันธุ์1กระสอบหยอดได้เท่าไหร่ครับ ประมาณ3ไร่นะครับ สำหรับการตรวจตัดพันธุ์ปนในระยะกล้านะครับพี่น้องเกษตรกรจะสังเกตอะไรบ้างครับช่วงนี้นะครับเราก็สามารถตรวจตัดพันธุ์ปนได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งช่วงในการตรวจตัดพันธุ์ปนประกอบด้วย5ระยะด้วยกัน นะครับทราบไหมครับมีระยะอะไรบ้างครับขอเสียงหน่อย ระยะกล้า นะครับระยะข้าวแตกกอ นะครับระยะข้าวอะไรครับ ออกดอก นะครับโน้มรวงนะครับแล้วก็ระยะข้าวสุกแก่นะครับซึ่งนะครับสมัยก่อนนะครับสมาชิกของเราส่วนใหญ่เนี่ย ใช้วิธีเกี่ยวโดยใช้แรงงานคนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการตรวจตัดพันธุ์ปนในช่วงการเก็บเกี่ยวก็ทำได้ง่ายใช่ไหมครับ แต่สมัยนี้เป็นไงครับเทคโนโลยีเกี่ยวกับเครื่องจักรกลทางการเกษตรเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ แล้วเราสามารถตรวจสอบตรงนี้ได้ไหมครับช่วงระยะการเก็บเกี่ยวได้ไหมครับพี่น้องเกษตรกรได้ไหม ได้ไหมครับนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็ทราบกันดีแล้วหน้าหวานเขาแห้งนะครับอย่างบ้านเรานะครับเพราะว่าการจัดการน้ำเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
สำหรับเรื่องของการตัดพันธุ์ปนนั้น เกษตรกรสามารถทำได้ตั้งแต่ในระยะกล้า
นะครับ เราสังเกตอะไรบ้างครับ
โดยสังเกตได้จาก
ระยะกล้า นะครับเราดูตรงไหนบ้างครับดูลักษณะของต้นกล้าเนาะนะครับดูสีของมันเลยดับแรกนะครับสังเกตไหมครับ อาจจะเป็นสีอื่นเนาะสีม่วงบ้างสีแดงบ้างนะครับตัวนี้เราพบเมื่อไหร่เราถอนออกทันทีเลย นะครับ แล้วก็ดูต้นกล้าที่มันผิดปกติ นะครับ อย่างเช่นนะครับขึ้นมาแล้วนะครับมันบิดงอนะครับใบหยิกนะครับหรือว่ามีอาการเป็นโรคนะครับก็สามารถตรวจตัดออกได้เหมือนกันนะครับ
ก็สังเกตต้นไหนที่ว่ามันสูงกับเขา สูงกับเขาก็ตัดออกเพราะมันพอเราทำข้าวเนี่ยเราต้องสังเกตดู ต้นไหนที่มันสูงกับเขาตัวนั้นแหละพันปน มันไม่เหมือนมะลิ จะสูงกับเขาแล้วก็ถอนออกเราเพราะว่าดูมันอยู่กับ ทุ่งไร่ทุ่งนารู้หมด
อย่างเนาะในส่วนพื้นที่ชลประทานฝั่งนู้นเป็นไงครับได้น้ำหรือยัง หมดน้ำหมด <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีน้ำแล้วนะครับสมาชิกสามารถที่จะซ่อมนะครับทำการซ่อมได้เนี่ยฮะก็อยากให้ใช้เมล็ดพันธุ์จากแหล่งเดียวกันนะครับ เพราะว่านะครับสมาชิกหลายๆบ้านเนี่ยนะครับเอาเมล็ดพันธุ์จากแหล่งอื่นนะครับอย่างเช่นบ้านใกล้ๆศูนย์เนี่ยฮะนะครับพอข้าวเสียหายขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นปูนาหอยเชอรี่นะครับกัดทำลายก็จะเอาต้นกล้าจากแหล่งอื่นมาซ่อมนะครับทีนี้ก็จะเกิดปัญหาพันธุ์ปนเยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ระวัง นะครับ
พื้นที่ที่เราให้เกษตรกรทำนาหยอดนะครับปัญหาหลักๆก็คือถ้าแปลงไหนที่ว่าเจอสภาวะฝนทิ้งช่วงนะครับหรือว่าไม่มีน้ำเลยก็จะมีปัญหาเรื่องวัชพืช ในเบื้องต้นนะครับ เกษตรกรต้องใช้วิธี ใช้แรงงานก่อนนะครับวิธีตรวจตัดถอนกันเองก่อนนะครับในส่วนพื้นที่ ที่ไม่มีไม่มากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่เนี่ยนะครับทางเลือกสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะต้องมีการใช้สารเคมีนะครับแต่ว่าทางศูนย์ก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะครับ
การอบรมเพื่อติดตามสถานการณ์แปลงนาในครั้งนี้ก็เพื่อให้เกษตรกรเกิดความรู้ความเข้าใจถึงที่มาของปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในแปลงนาของ
แล้วก็ดูต้นกล้าที่มันผิดปกติ นะครับ อย่างเช่นนะครับขึ้นมาแล้วนะครับมันบิดงอนะครับใบหยิกนะครับหรือว่ามีอาการเป็นโรคนะครับก็สามารถตรวจตัดออกได้เหมือนกัน
ตนได้อย่างถูกวิธี
นะครับ มีใครเสียหายจาก
เพื่อให้ผลผลิตของเมล็ดพันธุ์ข้าวมีคุณภาพและได้มาตรฐาน
หอยเชอรี่แล้วก็ปูนามีไหมครับโดนไหมบ้างมีน้ำกันหรือยังครับ
The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับเข้ามานะครับสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 2 กันต่อครับ หลังจากที่ได้รับความรู้จากเจ้าหน้าที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เหล่าพี่น้องเกษตรกรนะครับจะต้องลงแปลงนาของพวกเขาเพื่อที่จะไปสำรวจแปลงนาครับว่าแปลงนามีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขบ้าง เอาละครับอย่ารอช้าไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
พี่ล้วนสีสวยหนึ่งในกลุ่มผู้นำทีมศูนย์ข่าวชุมชนบ้านกะนังที่ใช้เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวแบบ5แถว หลังจากต้นข้าวอายุได้ประมาณ30วันเกษตรกรจะเริ่มทยอยกันเอาน้ำเข้าแปลงนาเพื่อให้รากออกหาอาหารกระตุ้นให้ต้นข้าวแตกก็สร้างความต้านทานโรคและแมลงนอกจากนี้ยังช่วยในการควบคุมวัชพืชได้อีกด้วย เราลองไปถามพี่เขาดูครับว่าหลังจากเอาน้ำเข้าแล้วต้นข้าวมีสภาพเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้มันเริ่มขึ้นแล้วประมาณสักเกือบ50 เซนแล้วครับ ดีมากเลย ตอนนี้มันจะแน่นแล้วตอนไหนตอนแรกๆว่าเห็นบางๆอย่างนี้ว่ามันดีแต่ ถ้าเราเอาน้ำอะไรใส่ไปมันจะแน่น มันเริ่มแตกกอแล้ว
แปลงนาที่ทำการหยอดแห้งต้นข้าวจะแตกกอไม่สม่ำเสมอเต็มพื้นที่เหมือนกับนาหวานจะเห็นว่าบางแถวอาจจะแหว่งๆไป
จาก ไอ้ที่ตรงไหนมันงอก มันงอกเราจะเอาเราก็ถอนแล้วก็ แยกกันซ่อม เอาในนาในแปลงเดียวกันนั่นแหละ
อ้าวไหนว่าทีมศูนย์ข่าวชุมชนบ้านกะนังเขาเปลี่ยนมาใช้เครื่องหยอดเมล็ด5แถวกันแล้ว แล้วทำไมพี่ๆเขายังมาดำนากันอยู่ล่ะแล้วนี่มันแปลงนาของใครล่ะครับ
ครับพอดีไอ้เครื่องมันลง มันไม่ทั่วถึงอ่ะบางครั้งมันก็หยุด ครับต้องซ่อมแล้วก็ถอนวัชพืชออก อย่างว่างๆเนี่ยต้องซ่อม ครับ พอดีไอ้สมาชิกก็มาช่วยซ่อมเยอะวันนี้
อ๋อพี่เขากำลังซ่อมแปลงนาต่างหากล่ะครับนาแปลงนี้พื้นที่เท่าไหร่ล่ะครับ
ร่วมมือกันช่วยซ่อม ครับเนี่ยพื้นที่นี่5 ไร่ที่ เข้าโครงการครับ บางครั้งก็มีมากบางครั้งก็มีน้อยบางครั้งก็
เวลาที่ซ่อมแปลงเขาทำยังไงล่ะพี่
ครับผม เดี๋ยวผมก็ถอนใน ครับเนี่ยถอนใน แปลงเดียวกันเนี่ยซ่อม แยกมาแล้วก็ซ่อมครับเนี่ยซ่อมอย่างนี้ครับ เนี่ย
ไม่มีน้ำเรามาซ่อมได้ไหม
ซ่อมไม่ได้ครับ
อ๋อต้องมีน้ำ
ครับต้องมีน้ำ
แปลงไหนที่มันไม่มีน้ำก็ซ่อมไม่ได้ใช่ไหม
ครับเพราะมันจะแข็ง
มันแข็งดำไม่ลงอ่ะ
ไม่ยากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับข้อดีของการทำนาหยอดเกษตรกรสามารถเดินลงแปลงนาได้โดยไม่เหยียบต้นข้าวแต่การซ่อมแปลงนาด้วยวิธีปักดำจะทำได้ก็ต่อเมื่อในแปลงนามีน้ำเท่านั้นแล้วมีวิธีการอื่นๆอีกไหมล่ะครับ
ครับถ้าเพิ่งงอกใหม่ๆขนาดเนี้ยประมาณขนาดเนี้ยสัก10 วันอะไรเนี่ย10 วันเนี่ยได้เลย หยอดไม่ได้แล้ว ครับแล้วมันจม ครับ ก็เอาอันเดียวกันมาซ่อมถ้าเอาแปลงอื่นมาเดี๋ยวมันจะปน ต้นมีปัญหาเรื่องข้าวปนแน่นอน ครับ เอาฝั่งโน้นเสร็จยังฝั่งโน้นนะ อ้าว ครับ ไป
ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าการทำนาหยอดข้าวแห้งเป็นวิธีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่อย่างบ้านกะนังเป็นอย่างมากเพราะดินเป็นดินร่วนและต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลักการทำนาต้องฝากไว้กับฟ้ากับฝนซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะตกต้องตามฤดูกาลเดี๋ยวมาเร็วบ้างช้าบ้างมากจนท่วมหรือมาน้อยจนแล้งไม่สามารถควบคุมได้การทำนาหยอดข้าวแห้งประหยัดเมล็ดพันธุ์แรงงานเรียกได้ว่าเป็นวิธีทำนาแบบลดต้นทุนได้ นอกจากนี้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการแปลงนาของตนเองได้ง่ายกว่าการทำนาหวานดังนั้นเกษตรกรจึงจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนวิธีในการเพาะปลูกที่เคยทำอยู่ให้สอดคล้องกับธรรมชาติจะง่ายกว่า The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 2 กันต่อครับ หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันนะครับได้ลงสำรวจแปลงนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปติดตามดูอาชีพเสริมของพวกเขาที่พวกเขาทำกันครับ นั่นก็คืออาชีพตีมีดนั่นเองครับ ส่วนวิธีการนะครับและขั้นตอนจะเป็นอย่างไร รวมถึงอาชีพนี้จะสามารถเสริมสร้างรายได้ให้กับพวกเขามากน้อยขนาดไหน อย่ารอช้าไปติดตามชมฝีมือการตีมีดของพวกเขากันเลยครับ
วันนี้ทางทีมศูนย์ข่าวชุมชนบ้านกะนังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์จะพาไปรู้จักกับอาชีพการตีมีดโดยช่างฝีมือของชุมชนบ้านกะนัง เราจะไปดูกันครับว่าการตีมีดนั้นเขาทำยังไงและมันยากง่ายขนาดไหน
ครับตอนนี้เราพาสมาชิกของศูนย์ข้าวนะครับมาดู การตีมีด ซึ่ง คือเป็นช่างสมัยโบราณก็จะมีการตีมีดแบบนี้แหละ ครับใช้แรงงาน อันนี้ก็คือเรา ใช้ลม ลมเป่า ถ่านให้มันมีความร้อนนะครับแล้วก็ใส่เอาเหล็กใส่เข้าไปให้มันแดง พอมันขึ้นแดงมาเมื่อไหร่แล้วเขาก็มาตีเป็นรูปเป็นร่าง
การตีมีดภูมิปัญญาในเรื่องของการสร้างอาชีพที่ถูกถ่ายทอดจากบรรพบุรุษสืบต่อกันมายังรุ่นลูกรุ่นหลานซึ่งหาดูได้ยากเนื่องจากต้องใช้แรงเยอะมากในการตีทำยากต้องอยู่หน้าไฟตลอดถ้าไม่มีใจรักในการตีมีดจริงๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้ในที่สุดก็เลิกไป
บะรถ นอกจากพวกเรารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์นะครับ ที่มีช่างที่มีฝีมืออยู่แล้ว ได้มาปรับปรุงได้มา เรียนรู้ตรงนี้นะครับมันเป็นอาชีพที่ เราอยู่ว่างๆไม่ได้ไปทำงานที่อื่น นะครับอันนี้ก็ระบบ เราทำผลิตมีดแบบเล่มใหม่ก็ได้
สำหรับขั้นตอนในการตีมีดเป็นอย่างไรบ้างล่ะพี่ช่วง
อันนี้ขั้นตอนที่จะทำมีดเล่มใหม่นะครับมีดเล่มใหม่ก็เอาเหล็กธรรมดานี่ใส่ให้มันร้อน ให้มันแดงเป่าให้มันแดงขึ้น ครับอันนี้เป็นของโบราณจริงๆเป็นโบราณ ครับ ครับต้องใช้แรงงานหน่อยใช้พลังงาน ในการที่จะให้ลมมัน ดูดเข้าดูดออกให้ถ่านมันมีความร้อนขึ้นที่เตา ครับ นี่ทำเล่มใหม่เลยเล่มใหม่ ใช้เหล็ก ครับ <laughs> พอมันเย็นก็ต้องไปเผาใหม่ อันนี้คือผลิตใหม่ล้วนๆครับอันนี้ก็เป็นมีดปลายแหลมใช้ได้สารพัด ของใหม่ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลา ถ้าทำใหม่เนี่ยต้องใช้เวลาหลาย ชั่วโมงอยู่
แล้วเครื่องมือที่ใช้ในการตัดเหล็กก่อนที่จะเอาไปเผาไฟมีอะไรบ้างครับ
นี่คือเหล็กเขาเอาไว้ตัด เหล็กตัดเรียกเหล็กตัด ตัดเหล็ก ไอ้ที่เผาแล้วน่ะ ไอ้เหล็กที่เรามาทำไอ้พวกตะแววพวกอะไรเนี่ยแหละเผาให้มันแดงแล้วเอาตัวนี้ตัด นี่ ตัวนี้เอาตัวนี้ตัด ให้มันได้รูปทรงเป็นมีด
ส่วนเหล็กที่พี่เขาใช้ตีเป็นมีดพี่เขาไปหามาจากไหนล่ะครับ
แหนบจากรถที่ไม่ได้ใช้แล้วรถที่บรรทุกรถอะไรที่เขาทิ้ง
ดอยจะตียมุย
ก็ไปซื้อมา
สามารถตีมีดได้วันละกี่เล่ม รายได้วันละเท่าไหร่ล่ะ
ยองนี่ดำอันนี้มาไงบ้านมาเนี่ยขนาดนี้
បាន ពីររួចពី
คือ ตีจะถ้าตีมีดขนาดนี้วันหนึ่งได้สอง เล่ม หนึ่งได้ ถ้าคิด
មួយ205នឹងប៉ុណ្ណា
จะมาเรียบเกิดสตางค์บ้านมา มันมุยลามุยปีรวยห้า
500នឹង
คือมีดขนาดนี้ อันละ250ตีวันหนึ่งได้สองเล่มก็ตกไป วันหนึ่งก็ได้500 บาท
ถือว่ารายได้ดีเหมาะที่จะเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะครับเนี่ย
ก่อนที่จะ มาทำตรงนี้ต้องไหว้ครูก่อนครับ ไหว้ครูเขาก็จะเลือกวันขึ้น15ค่ำ และวันสิ้นเดือนของเดือน ข้างแรม 15ค่ำเขาเรียกว่าเป็นวันสิ้นเดือน ครับก็จะมีขันห้ามีธูปมีเทียน ที่ไหว้ครูเป็นเขาเรียกถ้าภาษาเขมรเขาเรียกว่าเป็นประกรรม ประกรรมคือมันจะเป็น เหมือนกับ สืบทอด ของจากคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่สมัย มานานแล้วก็มาถึงลูกถึงหลาน ครับเขาก็เรียกว่าประกรรมประกรรม
สมัยก่อน
ครับภาษาเขมร
สมัยก่อนเขาทำไม่ได้
ที่สำคัญก่อนที่จะทำการตีมีดนั้น ต้องมีการไหว้ครูซะก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นการบอกกล่าวกับบรรพบุรุษอ๋อ เกือบลืมบอกไปนะครับว่า อย่าเดินข้ามเตาเป็นอันขาด มิฉะนั้นอาจจะเจ็บป่วยได้
แกทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหน่วยงานจะได้มาดูแลครับ เพราะว่า เราก็จะได้ตั้งกลุ่มตั้งอะไรตรงนี้ให้เป็นกลุ่มแล้วก็จะมีรายได้เพิ่มหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้ว เราไม่ได้วางงานไม่ได้ไปไหนก็มาทำตรงนี้มีรายได้เพิ่ม
เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันจากศูนย์ข้าวชุมชน บ้านกะนังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คุณผู้ชมสามารถส่ง SMS ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันได้แล้วนะครับ โดยการพิมพ์ F1 เชียงราย F2 บุรีรัมย์ F3 อยุธยา F4 ราชบุรี และ F5 นครศรีธรรมราช ส่งมาที่หมายเลข 4221900 ครับ ทุกข้อความของคุณผู้ชมจะถูกนำไปรวบรวมเป็นคะแนนโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันในแต่ละทีมครับ แล้วกลับมาร่วมกันค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบที่ดีที่สุดครั้งแรกในประเทศไทยได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
พื้นที่ที่เราให้เกษตรกรทำนาหยอดนะครับปัญหาหลักๆก็คือถ้าแปลงไหนที่ว่าเจอสภาวะฝนทิ้งช่วงนะครับหรือว่าไม่มีน้ำเลยก็จะมีปัญหาเรื่องวัชพืช ในเบื้องต้นนะครับ เกษตรกรต้องใช้วิธี ใช้แรงงานก่อนนะครับวิธีตรวจตัดถอนกันเองก่อนนะครับในส่วนพื้นที่ที่ไม่มีไม่มากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่เนี่ยนะครับทางเลือกสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะต้องมีการใช้สารเคมีนะครับแต่ว่าทางศูนย์ก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะครับ